สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Infinix Zero X Pro นะครับ ก็ระดับเรือธงของแบรนด์นี้นะครับนะในราคาคุ้มค่า 6,999 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันว่าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับชิปเซตนะครับ ตัวนี้เข้ามาในสิ่งที่เขาเรียกว่า Dual Chipset นะครับ มีชิป 2 ตัว ตัวแรกนะครับ คือตัว MediaTek Helio G95 นะครับ ตัวนี้ต้องยอมรับว่าเป็นชิปที่ค่อนข้างเก่านะครับ เปิดตัวตั้งแต่ปี 2020 นะเทียบกับฝั่ง Snapdragon ก็จะประมาณ Snapdragon 720 เท่านั้นนะครับ ผมการใช้งานทั่วไปเนี่ยแรงเหลือๆ เล่นเกมอาจจะได้แค่กลางๆ จนถึงกราฟิกต่ำนะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย ก็จุดเด่นของเขาคืออาจจะประหยัดแบตหน่อยนะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง Infinix เขาเรียกว่า Intelligent Display Chip นะ ไม่ได้บอกละเอียดว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ แต่เท่าที่เข้าใจเนี่ยชิปตัวนี้น่าจะเอาไปพวกช่วยเสริมเฟรมต่างๆนะครับทำให้การแสดงผลเนี่ยมีความลื่นไหลมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวที่เก็บข้อมูลนะครับ มาพร้อมกับความจุที่ 128 กิกะไบต์นะครับผม UFS 2.2 ไม่ได้ใหม่ล่าสุด เพราะใหม่ล่าสุดตอนนี้เป็น 3.0 แล้วนะครับ แต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วเราก็เข้าใจได้นะครับ 2.2 เองก็ไม่ได้ช้าอะไรนะครับแรมนะครับให้มา8 กิกะไบต์พร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Extend RAM นะครับ เอาพื้นที่เก็บข้อมูลในเครื่องเนี่ยไปทำเป็นแรมเพิ่มอีก 3 รวมเป็น 11 กิกะไบต์นะครับ อันนี้เรียกว่าเหลือๆจัดเต็มมากนะครับ พอใช้อย่างแน่นอน กล้องเนี่ยถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับกล้อง 3 ตัวกล้องหลักเนี่ยครับ 108 ล้านพิกเซลพร้อมกับมี OIS กันสั่นด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ถึง1ส่วน 1.52 นิ้วเลยนะครับ ใช้ในมือถือระดับหลักหมื่นนะครับ แต่ตัวนี้ลงมาให้ในราคาเท่านี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ กล้องตัวที่2นะครับ จะเป็นตัวกล้อง ultra wide นะครับ ที่สามารถถ่ายภาพแบบ macro ได้ด้วยนะครับ 8 ล้านพิกเซล f 2.3 นะ สุดท้ายอันนี้เป็นเด่นมากๆนะครับ ราคาเท่านี้จริงๆ ราคาสูงกว่านี้ก็ยังหายากนะครับ กับกล้อง Periscope Telephoto หรือกล้องซูม Periscope นั่นเองนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล f 3.4 นะครับ เรียกว่านำเทคโนโลยีเก่าของมือถือเรือธงมาใส่ให้นั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้มือถือเรือธงตัว Periscope อัปเกรดไปไกลกว่านี้นะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าราคาเท่านี้ได้ระดับนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมความสามารถในการซูมอยู่ที่ 5 เท่า Optical Zoom นะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยได้ถึง 60 เท่าไปเลยนะ อันนี้เรียกว่าจัดเต็มมากๆนะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED นะ 6.67 นิ้ว Full HD Plus นะครับ แสดงผลสีได้ดีเลยนะครับ 103% DCI P3 นะ ตัว DCI P3 นี่ก็เป็นตัวมาตรฐานการแสดงผลสีเนี่ยที่ใช้ในวงการภาพยนตร์นะครับ มาอยู่ในมือถือของคุณแล้วนะครับ ความสว่างสูงสุดของหน้าจอไม่เท่าไหร่นะครับ 700 nits เท่านั้นเองนะครับ เล่นกลางแดดจ้าอาจจะรู้สึกมืดๆบ้างนะ แต่ใช้งานได้ไหมต้องบอกว่าพอได้อยู่นะครับ ที่สำคัญตรงนี้ ตัว refresh rate สูงถึง 120 Hz ทีเดียวเชียว Touch Sampling เนี่ย 240 Hz กันเลย และจุดสุดท้ายเลยนะครับ ยกให้ตัวแบตเตอรี่นะครับ 4,500 มิลลิแอมที่มาพร้อมระบบชาร์จเร็วถึง 45 วัตต์เลย สำหรับส่วนอื่นนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับช่องหูฟังนะครับ เป็น Type C Wi-Fi มีทั้ง 2.4 ทั้ง 5 GHz นะครับผมระบบปฏิบัติการ Android 11 นะครับ ถามว่าราคา 6,999 บาทคุ้มไหมต้องบอกว่าก็ค่อนข้างคุ้มทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะ part หน้าจอกับกล้องนะครับผมลองดูกันครับผมสำหรับใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อและดูรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่คำอธิบายคลิปกดดูกันได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ